สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ลูกค้าวันนี้นะคะ ร้านโหเฮงแทรกเตอร์สุรินทร์จะพามาดูรถไถมือสองนะคะ รุ่น MU4902-B คันนี้นะคะ คันนี้นะคะจดทะเบียนปี 65 ค่ะ ลูกค้ารถปี 65 นะคะ รถสวยๆนะคะ สีเดิมๆเพิ่งเข้านะคะ ลูกค้าท่อแป๊บสีขาดเดิมๆนะคะ ซีลไม่มีรั่วซึมค่ะ เดิมๆหมดเลย รถนี้ใช้งานมาอยู่ 500 ชั่วโมงนะคะ ลูกค้าประมาณ 510 ชั่วโมงนะคะ ใช้งานน้อยนะคะ สีเดิมๆทั้งคันค่ะ สวยๆเลย มาพร้อม อุปกรณ์ 3 ชิ้นเลยนะคะ คันนี้ใบมีดดันดินหน้านะคะ ผานพรวนและโรตารี่ค่ะ ดันหน้านะคะ ยังเหลือเต็มนะคะ ลูกค้า การใช้งานน้อยนะคะ รถเพิ่งเข้านะคะ ยังไม่ได้ล้างค่ะ สนใจก็มาดูได้นะคะ อยู่ที่ร้านโหเฮงแทรกเตอร์สุรินทร์ค่ะตำบลกระเทียมอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์3 ชิ้นนะ3 ชิ้นเลยนะคะ ลูกค้าราคานะคะอยู่ที่ 625,000 บาท 625,000 บาทนะคะ พร้อมอุปกรณ์ 3 ชิ้นเลย เนื้อยางของรถนะคะ เดิมๆจากรถเลย เดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ค่ะ ทั้ง4ล้อเลย ใช้ได้อีกยาวๆเลยนะคะ สีเดิมๆนะคะ ลูกค้าไม่ได้เอามาทำสีนะคะ ทางร้านนะคะขายเป็นเงินสดนะคะ ลูกค้าขายเงินสดและผ่านธกส.ค่ะ ผ่านธกส.นี่คือว่าลูกค้าสามารถมาดูรถได้ มามัดจำรถสนใจคันไหนมัดจำและเอาเอกสารของรถคันนั้นไปยื่นหัวหน้าธกส.นะคะ เพื่อกู้เงินมาซื้อสดจากทางร้านนะคะ สวยๆเลยนะคะบั้นท้ายนะคะ ครบชุดเลยนะคะคันนี้นะคะ ลูกค้าคนไหนนะคะกำลังมองหารถไถ MU49 อยู่นะคะ ก็มาดูรถได้นะคะ มีให้เลือกให้ชมได้หลายคันนะคะ ลูกค้าเป็นรุ่นใหม่นะคะ MU4902-B คันนี้รถปี 65 มีเล่มเอกสารครบนะคะ ลูกค้าสนใจก็โทรสอบถามมาได้ค่ะ 0981047026 0981047026 ร้านโหเฮงแทรกเตอร์สุรินทร์นะคะ ตั้งอยู่ตำบลกระเทียมอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะคะ ลูกค้าสนใจราคาประมาณไหนก็โทรสอบถามมาได้ค่ะ คันนี้นะคะ 625,000 บาท 625,000 บาท ได้อุปกรณ์ 3 ชิ้นเลย ดันหน้าผานพรวนโรตารี่นะคะ แต่ถ้าลูกค้า อยากได้ 2 ชิ้น ดันหน้าผานพรวน ก็ได้นะคะ ราคาก็ลดลงมาค่ะ เหลือ 589,000 บาท 589,000 บาทนะคะ 2 ชิ้น ไม่มีสนิมเลยนะคะ ลูกค้าสวยๆเลยนะคะ ไมล์นะคะ รับประกันไมล์แท้แน่นอน ไม่มีการปรับไมล์ลงนะคะ ลูกค้า 510 ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ รถคันนี้ 510 ชั่วโมงนะคะ ไมล์แท้แน่นอน มาดูรถก่อนได้นะคะ ลูกค้า หรือโทรสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ 0981047026 ค่ะ